สวัสดีครับ ผมลี่ครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านไร่สุขใจนะครับผมมีแปลงสวยๆนะครับ1ไร่มาแนะนำพี่ๆทุกท่านนะครับนี่ครับด้านหลังผมเลยเดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับมา สำหรับพี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับที่ดิน1ไร่นะครับแบ่งขายผ่อนได้นะครับ3ปี36งวดนะครับ ก็ตกเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงทุกๆแปลงเลยนะครับผมมีไฟฟ้านะครับมีน้ำประปาตัดผ่านเรียบร้อยนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับนี่ครับ เข้าจากตรงนู้นนะครับถนนหลัก3443นะครับเข้ามาเพียงแค่500เมตรเท่านั้นเองนี่ครับผม นี่ก็พิกัดนะครับอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ แบ่งอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยฝั่งนี้หันไปทางทิศเหนือนะครับเลือกได้ว่าจะหันทางทิศเหนือก็ได้ครับ หรือทิศใต้ก็ได้ครับนี่ครับผม เลือกได้เลยนะครับแปลงละ1ไร่ มีไฟฟ้าทั้ง2ด้านนะครับ แล้วก็น้ำประปาทั้ง2ด้านขยายเขตไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับที่นี่คือโครงการบ้านไร่สุขใจ มีแบ่งขาย1ไร่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่1ไร่นะครับ ผ่อนได้นะครับ3ปีเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นเองนี่ฮะมีน้ำนะครับขยายเขตไว้แล้วมีไฟฟ้าขยายเขตไว้แล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับผม นี่เป็นวิวเขาอย่างนี้เลยนี่ฮะ ถนนก็โรยด้วยหินคุกนะครับเรียบร้อยนะครับ มีว่างอยู่ไม่กี่แปลงเท่านั้นลองแวะมาชมได้ครับ มาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ได้เลยนะครับกับพระอาทิตย์ตกดินนะครับนี่ เข้าจากถนนหลัก3443เพียงแค่500เมตรเท่านั้นนะครับ ครับนี่มาดูได้นะครับ ที่นี่นะครับโฉนดครุฑแดงทุกแปลงนะครับโอนได้ทุกใบนะครับผม อยากได้เงินสดเงินผ่อนนะเข้ามาคุยกันนะครับ ชอบแปลงไหนมาดูได้เลยนะครับไม่ว่าจะหันไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้เลือกได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนเลือกก่อนได้เลยนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับแถมถังน้ำแบบนี้นะครับสีฟ้าเนี่ย 2,000 ลิตรให้เลยนะครับ1ถังต่อ1แปลงนะครับ1ถังต่อ1แปลง นี่ฮะ ถนนก็เป็นสาธารณะนะครับกว้างอยู่ที่6เมตร ไฟฟ้านะครับน้ำประปานะครับตัดผ่านเรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นที่1ไร่เปิดขายใหม่เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตอนนี้ใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์นะครับมีข้อมูลตรงไหนต้องการสอบถามนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่ฮะ มีเพื่อนบ้านนะครับมีน้ำมีไฟเรียบร้อยโฉนดครุฑแดงทุกแปลงนะครับ โฉนดครุฑแดงทุกแปลงนะครับนี่ครับ ผมแบ่งขายเริ่มต้นที่1ไร่นะครับ นี่ครับหันหลังชนกันเลยอย่างนี้นะครับฝั่งนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะเป็นทิศใต้นะครับฝั่งนู้นจะเป็นทิศเหนือนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าชอบทางทิศใต้หรือทิศเหนือ นี่ฮะมีเขานะครับล้อมรอบเลย360องศานะครับ ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเข้าจากถนนหลัก3443เส้นพนมทวนเลาขวัญเข้ามาเพียงแค่500เมตรนะครับด้านหน้าโครงการนะครับวิ่งออกไปประมาณ500เมตรจะเป็นอนามัยแล้วก็โรงเรียนบ้านหนองประดู่นะครับอยู่ปากซอยเลย เซเว่นเดลิเวอรี่ส่งถึงนะครับถึงแปลงได้เลยนะครับ สำหรับเซเว่นเนี่ยอยู่ออกไปแค่ประมาณ1กิโลก็ถึงแล้วครับผมนี่ฮะ นี่บรรยากาศยามเย็นสวยๆแบบนี้เลยครับมาจับจองก่อนได้เลย1ไร่นะครับนี่ครับนี่ครับ ผ่อนเดือนละ 9,000 เท่านั้นเองนะฮะ ช้าหมดระวังอดนะครับที่สวยๆแบบนี้ มาเรามาชม บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินไปพร้อมๆกันนะครับ ใครสนใจเนาะ นัดหมายดูที่ดินกับผมได้เบอร์ติดต่อผมก็065นะครับ519 5667นะครับอีกครั้งนะ065 519 5667นะครับนี่ครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปาเรียบร้อยนี่ครับ โซนฝั่งนี้ขายหมดแล้วนะ รับรองว่ามีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่เหงานะครับ นี่ครับนี่ครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ประมาณหลายหลังคาเรือนเลยนะครับ ย้ำกันอีกทีนะ1ไร่นะครับผ่อนได้3ปีนะครับหรือ36เดือนเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นเองใช้เงินจองแค่ 10,000 บาทนะครับ นี่ครับใครสนใจเข้ามาดูนะครับจองไว้ 10,000 บาทนะครับนะครับ